ไปถึงเหตุการณ์ที่เมื่อ ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้วกันค่ะ
อ๋อค่ะ
ในฐานะคนที่ช่วยเหลือเด็ก ๆ มาโดยตลอด ได้เห็นเหตุการณ์นี้แล้ว มันสะท้อนเรายังไงบ้างคะพี่ออม
เมื่อวานถ่ายละครอยู่ รู้สึกตกใจมากเนาะ เพราะว่าล่าสุดที่มีข่าวแนว ๆ นี้ ก็คือกราดยิงที่โคราช อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วพอเรื่องนี้รู้สึก เกิดขึ้นอีกแล้วเหรอ เกิด เกิดขึ้นอีกแล้วได้ยังไง แล้ว แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นพอเป็นกับเด็กอะ มันยิ่งสะเทือนใจเนาะ คือออมรู้สึกว่าความ คือมันอธิบายไม่ถูก แล้วรุ ทุกคนรู้สึกไปในแนวทางความรู้สึกเดียวกันอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่คนไทย คนมนุษย์ทุกคนบนโลกอะ คือเรารู้สึกว่ามัน มันไม่น่าเกิดขึ้น แล้ว ยิ่งเกิดขึ้นกับเด็กอะ คือเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เขาอยู่เฉย ๆ เขานอนหลับเฉย ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ยิ่งแบบสะเทือนใจ แล้วพอรู้ว่าเป็นผู้ก่อเหตุอะ เป็นคนที่มีอาวุธ แล้วก็ใช้ยาเสพติด มันรู้สึกว่ามันไม่น่าเกิดขึ้นน่ะ มันไม่น่าเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วก็ จะแก้ปัญหากันยังไง ออมก็เป็น คิดว่าเป็นเรื่องที่แบบไประดับ ระดับชาติแล้วล่ะ ที่ต้องมานั่งแบบคุยกัน อะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ อยากแสดงความเสียใจไปถึงแบบ ผู้ที่ได้รับความ เอ่อ กระทบกระเทือนทางด้านจิตใจ รวมถึงครอบครัวของเด็ก ๆ น้อง ๆ ทุก ๆ คนเลยนะคะ ขอแสดงความเสียใจผ่านทางนี้เลยก็ได้ แล้วก็เชื่อว่าทุก ๆ คน คนไทยทุกคนเนี่ยได้ดา ได้ดูข่าวนี้สะเทือนใจ ทุก ๆ คนก็อยากให้กำลังใจกันและกัน แล้วก็ฝากดูแลเรื่องสภาพจิตใจของ ของคนใกล้ชิดกันด้วย อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อย่างตอนที่ส่งนมไปได้เห็นโมเมนต์ความสุขระหว่างแม่กับลูก อย่างครั้งนี้เองมีแต่แม่แล้วไม่มีลูก คิดว่าถ้าในมุมของพี่ออมเอง เขาจะสะเทือนใจขนาดไหนครับพี่ออม
โอ้โฮ มันพูดไม่ออกเลยเนาะ อืม ออมว่ามันพูดไม่ออกถึงแบบ ถึงแม้ไม่ใช่ลูกเราเองหรือ คือเด็กก็คือเด็ก เด็กคือเขายังไม่ทันได้คิดที่จะทำเรื่องที่ผิดอะไรเลยด้วยซ้ำ อืม คือเรา เรามา อย่างเรามาที่งานเนี้ย เราเห็นแบบเด็ก ๆ วิธีการคิด วิธีการพูดของเขามัน มัน
มันใสซื่อ
ธรรมชาติมาก
มันทุกอย่าง
ธรรมชาติมาก เรา เขาเป็นกลุ่มคนที่ไม่ควรที่จะถูกทำร้ายมากที่สุด
และนั่นคือตอนหลับด้วย
ไม่ที่ มัน มันยิ่งสะเทือนใจไปกันใหญ่เลยอะ ออมดูรูปดูอะไรไม่ได้เลย ดูข่าวก็คือแบบดูไม่ได้เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนคือเลือกที่จะไม่ไถฟีดเลยเมื่อคืน เพราะไถฟีดแล้วน้ำตาไหล เป็นเหมือนกันไหมคะ?
คือจากคนที่เคยไถฟีดได้อะค่ะ ในเหตุการณ์อื่น
อืม
ๆ น่ะ ออมเห็นนะบางคนอย่างออมเปรียบเทียบ ออมไถฟีดนี้ไม่ได้นะ
ค่ะ
แล้วคนใกล้ชิดออมก็ไถ ยังไถฟีดนี้ไม่ได้ แบบแม้
อืม
แม้ แม้แต่กระทั่งคนที่เรารู้สึกว่าเขา ส สตรองแล้ว อะไรอย่างเงี้ย อืม
อืม
ค่ะ
ให้พี่ออมส่งกำลังใจแล้วกันค่ะ ให้กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ต่อไป ต้อง ต้องกำลังใจอีกเยอะเหมือนกัน ค่ะ ขอ ขอหน่อย
ค่ะ ก็ส่งกำลังใจถึง ถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิตทุก ๆ ท่านเลยนะคะ ขอส่งกำลังใจผ่านทาง NineEntertain นะคะ แล้วก็ฝาก เอ่อ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเยอะ ๆ แล้วก็ เอ่อ ฝากดูเรื่องเกี่ยวกับคนรอบตัว ฝากสังเกต สังเกตคนรอบตัวซึ่งกันและกัน ใครที่แบบว่าอาจจะมีสภาวะจิตใจที่ สิ อาจจะเสี่ยงต่อการที่จะทำเหตุการณ์อะไรที่แบบไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราแบบ เราสังเกตคนรอบตัว แล้วช่วยกันสังเกต อะไรอย่างเงี้ย ออมคิดว่าอาจจะมีทาง ไม่มากก็น้อยอะ อาจจะ อาจจะมีทางแก้ไขอะไรได้บ้าง ก่อนที่จะเกิดเรื่องที่แบบไม่ดีเกิดขึ้น
เป็น เป็นกระบอกเสียงเรื่องของคนที่เสพข่าวด้วยไหมคะว่า บางคนอาจจะเสียใจกับข่าวนี้ บางทีอาจจะกระทบกับความรู้สึกเขา บางทีอาจจะ มีอาการอะไรบางอย่างอยู่ แล้วอาจจะหนักขึ้นมา เพราะว่าเหตุการณ์นี้เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย เพราะความเสียใจมัน
ค่ะ
มัน มันใหญ่เหลือเกิน อะไรอย่างเงี้ย อยากจะบอกอะไรกับพวกเขา ให้กำลังใจ เตือน หรือว่ายังไงบ้างไหมคะ?
ก็พูดยากเนาะ <chuckles> แต่ว่าก็อยากจะเหมือนดูแลให้
อื ม ๆ
ดูแลจิตใจซึ่งกันและกัน แล้วก็อย่าลืมดูแลจิตใจตัวเองด้วยว่า
อืม
เราต้องมีแบบผ่อนหนักผ่อนเบาในการที่จะเสพข่าว แล้วก็การ healing จิตใจตัวเองหรือคนรอบข้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละมันก็ย้อนกลับไปที่การแบบสังเกตความรู้สึกของคนรอบข้างเยอะ ๆ แล้วก็ให้กำลังใจดูแลจิตใจซึ่งกันและกันเยอะ ๆ ค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ